ทัวร์อวกาศรูปแบบใหม่ในปี 2023 นะครับ ไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปแล้วก็ไม่ต้องขึ้นจรวดไปด้วย แต่คุณสามารถขึ้นไปจนเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำๆ เหมือนอยู่บนอวกาศ แล้วไปดินเนอร์บนนั้น ไปกินอาหารบนนั้น <laughs> ไปด้วยวิธีอะไรรู้ไหมฮะ นั่งบอลลูนไป บริษัท zephalto นะฮะผมไม่เชี่ยวชาญสำเนียงฝรั่งเศสอันนี้คือสำเนียงไทยแท้เลย zephalto นะครับ เป็นบริษัท Start Up ในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นบริษัทท่องเที่ยวที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยบอลลูนนะครับ เป็นพิเศษเลย บริษัทนี้ก่อตั้งมาในปี 2016 นะครับ แล้วเขาก็พาลูกทัวร์ของเขาเนี่ยบินด้วยบอลลูนนะครับไปเที่ยวตามที่ต่างๆ มีรูปแบบการทัวร์เยอะแยะมากมาย แต่ในปี 2025 โอ้ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ ตอนแรกผมเกริ่นหัวข่าวว่า 2023 ขออภัยด้วยนะครับ 2025 ครับ อีก 2 ปีนะฮะ อีก 2 ปีเขาจะเปิดเส้นทางใหม่ เป็นการท่องเที่ยวด้วยบอลลูน แล้วไปเกือบออกนอกโลกเลยใช้คำว่าเกือบออกนอกโลกได้ไหม ไม่น่าได้นะ มันยังอีกไกลเลยอะ <laughs> มันยังอีกไกลเลยนะฮะโดยโครงการนี้ครับจะขายตั๋วให้เราสามารถนั่งบอลลูนไปสัมผัสบรรยากาศเหมือนอยู่นอกโลกบนอวกาศเลยนะครับ ในราคา 132,000 ดอลลาร์นะฮะต่อหนึ่งท่าน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,500,000 บาท ใครมีตังค์เหลือๆก็ไปเที่ยวเล่นได้นะครับ ผู้ก่อตั้งและวิศวกรของโครงการนี้นะครับ คือคุณวินเซนต์ ฟาเรดีเอสตรีนะครับ อันนี้สำเนียงไทยแท้ 100% <laughs> ไม่ต้องถามเรื่องฝรั่งเศสออกเสียงไงนะ ไม่ต้องถามนะ zephalto จะบินลักษณะแบบนี้ 60 เที่ยวต่อปี แต่ละเที่ยวจะรับผู้โดยสารได้แค่ 6 คนเท่านั้น 4,500,000 คูณ 6 ไปเที่ยวหนึ่งก็ได้ประมาณ 20 กว่าล้านบาทไทยนะครับ หรือว่าประมาณ 7-8 แสนดอลลาร์นะครับ วิธีการก็คือบอลลูนนี้นะครับจะมีทั้งแก๊สฮีเลียมแล้วก็แก๊สไฮโดรเจนนะครับจะถูกปล่อยที่ประเทศฝรั่งเศสใครซื้อทัวร์นี้จะต้องไปขึ้นบอลลูนนี้ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็จะไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยมีนักบิน2คนขึ้นไปด้วยช่วยขับบอลลูนนี้ไปนะครับเราจะขึ้นไปที่ความสูงในระดับท้องฟ้าที่เรียกว่าชั้นสตราโตสเฟียร์นะครับหรือความสูงระดับ 25 กิโลเมตรจากพื้นโลกพอเราขึ้นไปถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะบอลลูนขึ้นไปถึงที่ความสูงระดับ 25 กิโลเมตรเนี่ยเราจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำครับเหมือนเราจะหลุดเมฆชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3เคยนั่งเครื่องบินไหมแบบเครื่องบินแบบที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์ที่บินไกลๆข้ามประเทศน่ะอย่างเวลาผมบินไปต่างประเทศเนี่ยนะฮะ ถ้าเราบินในประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าเมฆมันมีแค่2ชั้น เราสปินตัวเองขึ้นมาปุ๊บพอผ่านชั้นแรกไปปุ๊บเนี่ย เครื่องบินมันก็จะนิ่งขึ้นใช่ไหมแต่พอเรามองขึ้นไปเนี่ยบนท้องฟ้ามันยังเป็นสีขาวอยู่นะเราข้ามเมฆขึ้นชั้นแรกขึ้นมา มองท้องฟ้าขึ้นไปยังมีสีขาวอยู่แสดงว่ามันมีเมฆอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอผมบินไปต่างประเทศเนี่ยไปเจอเครื่องบินแบบ A380 ลำใหญ่ๆพวกนั้นเนี่ย ระดับการบินของเขาเนี่ยบินกันระดับ 30,000 ฟุต 40,000 ฟุต คุณผู้ชมรู้ไหมครับมันเหมือนมีเมฆ3ชั้น4ชั้น เมฆขึ้นไปชั้นแรกมีชั้นที่2ขึ้นทะลุชั้นที่2ขึ้นไปมีอีกชั้นหนึ่งอีก เคยขึ้นไปถึงระดับนั้นนะฮะแต่ถ้าเราขึ้นไปจนถึง25กิโลเมตรสตราโตสเฟียร์ เราจะไม่มีเมฆแล้วครับ ข้างบนนั้นเนี่ยจะเป็นสีดำๆจะเป็นท้องฟ้าเหมือนอวกาศเลยโอ้โห นะแต่ยังมีลมหายใจอยู่นะยังมีบรรยากาศให้เราหายใจอยู่คือชั้นเนี้ยสตราโตสเฟียร์เนี่ยมันจะต้องมีระยะประมาณ50กิโลเมตรจากพื้นโลก เลย50กิโลเมตรไปเนี่ยอากาศจะเบาบางแล้วก็ไม่สามารถหายใจได้ด้วยระบบปกติได้แล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มมีพิษภัยของ UV จะสามารถสะท้อนโดนเราแล้วเราก็จะแสบผิวหนังมากๆนะครับแต่ระดับ25เนี่ยยังมีอากาศหายใจแต่น่าจะเบาบางผมว่าเขาต้องมีแถมออกซิเจนให้เราไปด้วยแหละสักอย่างน้อยๆสัก 2-3 กระป๋องต่อคนให้กระป๋องเล็กๆอ่ะแบบพกพานะเพราะ เอาง่ายๆแค่เราอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยผมเห็นบางคนขึ้นไปถึงตรงนั้นก็ต้องดมออกซิเจนแล้วนะอันนั้นมันแค่ความสูงไม่เท่าไหร่นะนี่25กิโลเมตรนะฮะแล้วขึ้นไปไม่ใช่ขึ้นไปธรรมดานะขึ้นไปกินอาหารกันบนนั้นครับโอ้โหคุณผู้ชมที่ขึ้นไปนะครับก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศของท้องฟ้านะฮะ เขาจะใช้เวลาในการบินบอลลูนเนี่ยขึ้นไป ไต่จาก0ถึง25กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่ง อู้เยอะเหมือนกันนะ ขึ้นไปเนี่ยระดับความสูง25กิโลเมตรเนี่ย ใช้เวลาแค่นี้เนี่ยแสดงว่าขึ้นเรื่อยๆเลยนะโอ้ต้องกลืนน้ำลายเรื่อยๆเลยหูอื้อแน่นอนนะฮะพอขึ้นไปถึงจุดนั้นปุ๊บไปทานอาหารไปชมวิวจะลอยเท้งเต้งอยู่ที่25กิโลเมตรนั้น ประมาณ3ชั่วโมงครับกินข้าวเลย มีไวน์มีอาหารเครื่องดื่มให้คุณเฉลิมฉลองกันอยู่บนนั้นนะฮะคือผมว่าถ้าเรานั่งชมท้องฟ้าอวกาศอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะมืดๆไม่ค่อยเห็นอะไรมันอาจจะตื่นตาแต่ว่าถ้าดู3ชั่วโมงไม่น่าได้อะไร แต่จุดเด่นของก็คือมองกลับลงมาครับ มองลงมาจากบอลลูนเนี่ยเราจะเห็นโลกอย่างนี้เลยจะเห็นโลกเป็นลูกขาวๆฟ้าๆกลมๆแล้วโค้งๆนี่เลยจะเห็นขอบโค้งของโลกเลยเพราะเราขึ้นไปสูงพอแล้วนะฮะสวยงาม แล้วก็ยังไม่หลุดพ้นระดับ gravity นะครับ <laughs> คือถ้าเราจะหลุดพ้นระดับแรงโน้มถ่วงเนี่ยให้แรงโน้มถ่วงมันน้อยๆถึงขนาดตัวลอยได้เนี่ยนะฮะ ต้องขึ้นไปเลย Kármán line Kármán line คือ106กิโลเมตร จากพื้นโลกแสดงว่าอีกไกลเลย 25 กิโลเมตรบางคนบอกเอ้าเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำก็คือเราออกสู่อวกาศแล้วไงไม่ครับ ชั้นบรรยากาศโลกนี่นะฮะ สูงโอ้โหสูงเป็นพันกิโลเมตร เป็นพันกิโลเมตรแล้วจริงๆแล้วเนี่ย spaceth.co เนี่ยนะฮะเขาเคยพูดเอาไว้ผมเคยไปอ่านบทความเขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณพ้น รัศมีของชั้นบรรยากาศโลกออกไปเนี่ยแล้วคุณคิดว่ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วจริงๆไม่ใช่ แรงโน้มถ่วงของโลกนี่นะฮะ เลยดวงจันทร์ไปอีกยังมีแรงโน้มถ่วงของโลกเลยแต่มันมีน้อยมากๆน้อยจนเราลอยจนเราสามารถใช้จรวดขับดันจนเราอย่างนี้ได้ เพราะไม่งั้นนะดาวเทียมเนี่ยดาวเทียมวงโคจรต่ำเนี่ย25กิโลเมตรที่เราขึ้นไปนะ ยังไม่ถึง1ใน10ของดาวเทียมวงโคจรต่ำที่ต่ำที่สุดเลย ดาวเทียมวงโคจรต่ำต่ำที่สุดที่บินอยู่ในโลกตอนนี้นะ สูงขึ้นไปคือประมาณ250กิโลเมตร300ก็มีอีกชั้นหนึ่ง400ก็มีอีกชั้นหนึ่ง500 600ก็มีอีกชั้นหนึ่งแบ่งกันเป็นชั้นๆแล้วก็บินอย่างนี้ไปไม่งั้นมันชนกันนะมันต้องแบ่งกันเป็นชั้นๆแล้วก็บินหมุนรอบโลกไปนะฮะพวกดาวเทียมพวกนี้อุ้ยอีกไกล <laughs> แต่เราอะเลยพวกชั้นเมฆชั้นอะไรไปแล้วเราเลยเห็นท้องฟ้าเป็นสีดำได้นะครับ <sighs> คิดแล้วก็ เบ็ดเสร็จแหละเราจะต้องใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงนะครับขึ้นไปกับทัวร์นี้แล้วก็ลงมานะฮะกินข้าวอะไรเสร็จคือลองนึกภาพดูนะถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง จะกินข้าวกันยังไงครับวายเวยคงลอยหนีออกจากแก้ว <laughs> อาหารนี่เคว้งไล่งับกัน คงสนุกแหละแต่ไปไม่ถึงหรอกอีกไกลนะฮะกว่าจะพ้น Kármán line ได้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ทัวร์เนี้ย อาจจะเป็นทัวร์ที่แหมเรียกว่าไปเกือบเกือบ อวกาศ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงเพราะว่าถ้าไปเทียบกับของ Virgin Galactic Blue Origin หรือว่าของ Elon Musk อะไรเงี้ยนะ SpaceX นะครับพวกนั้น40ล้าน20ล้านใช้เงินเยอะกว่านี้มากนะครับอันนี้อาจจะเป็นทัวร์อวกาศที่ราคาประหยัดที่สุดในปีพ.ศ. 2025 ก็ได้ใครสนใจนะครับ ไปติดต่อได้เลยนะครับกับบริษัทที่ชื่อว่า zephalto นะครับที่ประเทศฝรั่งเศส ไปแล้วนะครับช่วยเอา บรรยากาศตรงนั้นใส่ถุงมาฝากผมด้วย <laughs> อยากได้เป็นที่ระลึก
ล้ำหน้าโชว์